ผมบอกเลยงวดที่แล้วคนดู งวดที่แล้วคนดู หนึ่งพันสามร้อย คนเก้ากับศูนย์ผมฟันศูนย์มาทั้งเก้าศูนย์เสียดายสามตัวเห็นบ่ให้เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์เจ็ด เห็นบ่ครับ อันนี้คือรอบที่แล้วเด้พอถามว่าหวยสัญจรนะเรา มันมีความกดดันไหมกดดันแต่ว่าผมก็เคยเอาชนะมาแล้วหลายงวดแล้วสำหรับหวยรัฐบาลสัญจรที่จังหวัดชัยนาทครับรอบที่แล้วเราสัญจรที่ไปสัญจรที่จังหวัดสงขลา สงขลาเป็นบ่ ไปสัญจรที่จังหวัดสงขลา เราก็ เราก็เข้าสายด่วนเจ็ดเก้าแล้วก่อนหน้านั้นไปสัญจรที่จังหวัดโคราชเราก็แตกสามตัวตอนนั้นยู่ลาว ที่ว่าฝันว่าฝันเก้าเจ็ดนาแล้วพอมาตอนเช้าฝันเพิ่นมาบอกศูนย์เก้าเจ็ด อืมก็แตกครับ ทีนี้นะครับ คือผมเคยเปิดสถิติให้แม่ดูแล้วถ้ามันเปิดมันเสียมันจะเสียเวลาเนาะ อ่ะเอาอีกรอบนึงก็ได้ ผมจื้อบ่ได้แหมงวดนั่นที่มันออกศูนย์เก้าเจ็ดรู้สึกว่ามันจะเป็นเดือนธันวาวันที่หนึ่งพอ เดี๋ยวผมขอเบิ่งก่อนดิ นี่ครับ อันนี้คือสัญจรนะที่จังหวัดโคราชเราก็ชนะเลิศศูนย์เก้าเจ็ดเห็นไหมครับแล้วพอมางวดสัญจรที่ จำได้ว่างวดหนึ่งมีนาเดือนเกิดผมเงินเดือนเกิดผมอยู่ใส่วะ นี่ครับงวดนี้เราก็เข้าเจ็ดเก้าแล้วเลขปิงปองเราเข้าศูนย์สามเราชนะเลิศอ่ะทีนี้ งวดนี้นะครับเลขสัญจรที่ขอให้เราชนะเลิศนะครับเพราะว่าช่วงนี้ดวงเราเปิดดวงเราเฮง หลังจากที่ว่าปีที่แล้วคือแบบว่าโดนวิกฤตหนักมากนะครับแล้วก็ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ เอางวดนี้หวยสัญจรที่จังหวัดชัยนาท เอาวันเสาร์กำลังวันมีหนึ่งมีห้าแล้วก็มีแปด หนึ่งห้าแปดตัวไหนจะมา ถ้าแม่แม่สังเกตนะรัฐบาลออกเลขตัวเดียวกันบนล่างสองงวดแล้ว สองงวดแล้วนะ ออกตัวเดียวกันบนล่างสองสองงวดแล้ว หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หกเก้าศูนย์หกศูนย์ศูนย์บนศูนย์ล่างหนึ่งบนหนึ่งล่างงวดนี้สัญจรผมคิดว่าน่าจะมาตัวเดียวกันบนล่าง แล้วเลขที่โอกาสเข้าวินที่ผมบอกแล้ว ที่มันจะมางวดนี้ มันจะมีเจ็ด มีเก้าแล้วก็มีห้าแต่ผมทำสูตรออกมาแล้วครับงวดนี้เด่นสุดจะเป็นเจ็ดกับห้า เป็นเจ็ดกับห้าเพื่อไม่เสียเวลานะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดูสถิติแล้วรัฐบาลนะครับเลขจะไหลเจ็ดแปดเก้าทุกงวดงวดที่แล้วไม่มีเจ็ดไม่มีแปดมีเก้า งวดนี้ แล้วถ้าเราดูหวยสัญจรนะผมจะให้แม่ดูหวยสัญจร หวยสัญจรสี่งวด สี่งวดที่เขาออกล่าสุด จะออกเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดที่ผมให้วิเคราะห์ไปเบิ้งให้มือนั่นไปย้อนเบิ้ง เดี๋ยวมันเสียเวลามันจะออกเก้ามาสี่งวด มันจะออกเก้ามาสี่งวด แล้วงวดนี้น่ะเก้ามันจะมาหรือเปล่าอันนี้ผมบ่ฮู้ผมบ่ฮู้กันว่าเก้ามันจะมาหรือเปล่าหรือว่าเขาจะสับขาหลอกแต่งวดนี้ทำมันเด่นมันเด่นมากๆเลยครับก็คือเจ็ดกับห้า งวดนี้รัฐบาลผมขอฟันเจ็ดผมทำคลิปเลียวไปแล้วผมฟันเจ็ดอ่ะมักตัวใด ห้าร้อยคนเบิง มักเจ็ดตัวใดพิมพ์ขึ้นมาเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แต่งวดนี้รัฐบาลฟันเจ็ด แล้วเลขที่ แล้วงวดนี้นะ นี่นี่คือเลขที่ผมทำมาแล้วที่ผมวิเคราะห์มาเมื่อนั้น อันนี้คือที่ผมวิเคราะห์เมื่อวันนั้น เจ็ดแปดเก้าไหลออกมา อ่ะนี่คือเจ็ดแปดเก้าแล้วอันนี้มันมาจากไหนศูนย์สองห้าเจ็ดเป็นเลขที่ผมว่าสี่เด่นสี่ตัวมาหนึ่งตัวอันนี้กำลังวันจับใส่ เดี๋ยวผมเอาอันนี้มาให้เบิ้ง ผมสิเอาอันนี้มาให้เบิ้ง อันนี้คือเลขเด่นสี่ตัวมาหนึ่งตัวผมปล่อยไปโดนแล้วจะมีศูนย์สองห้าเจ็ด ลงวันที่สิบเก้า ลงวันที่สิบเก้าแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ฝากแม่ๆนะครับขอบคุณแม่ๆที่เอาไปลงใน YouTube นะครับก็ขอบคุณเด้อศูนย์สองห้าเจ็ดแล้วงวดนี้ผมคัดมาแล้วรัฐบาลงวดนี้จะเด่นเจ็ดกับห้าเด่นสุดจะเป็นเลขเจ็ดครับ อ่ะเรามาดูกันพร้อมยัง อย่าลืมแอดไลน์ด้านล่างอันนี้คือเห็นไหมเมื่อกี้ศูนย์สองห้าเจ็ด อันนี้รัฐบาลไหลเจ็ดแปดเก้าจับใส่กำลังวันหนึ่งห้าแปดครับ เลขชนออกมาจะมีเจ็ดห้า แล้วก็จะมีแปดห้ามีเก้าห้า อาจจะออกในนี้ก็ได้ที่ผมทำสูตรให้ดูรอบที่แล้วมันมาสามตัวเห็นไหมครับสามตัวมันมาเลยเก้าศูนย์งวดนี้มันชนกัน ลองเอาวิเคราะห์ลองแคปชอบตัวไหนดับตัวไหนไปตัดเอาเอง งวดนี้รัฐบาลฟันเจ็ดแล้วฟังดีๆเด้อ แม่แม่ฟังดีๆเด้อ มันมีเลขบเลขปิงปองด้วยเดี๋ยวผมลงให้แอดพี่แอดมินก่อน เลขปิงปองนี่สวยมากต้องรีบต้องรีบไปซื้อย่านมันปิด เลขปิงปองปูเพราะว่างวดนี้จับหลังจากที่ว่าลำถวายปู แล้วเลขนี่นะ อย่าลืมเลขฝันด้วยนะครับห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์อันนี้เป็นเลขฝันนะครับก็ออกลาวหลายเที่ยแล้วออก ตอนนี้ออกลาวหลายเที่ยแล้วบ่แมนสิออกรัฐบาลก็ได้อ่ะงวดนี้รัฐบาลเด่นเจ็ด เจ็ดที่จะมาตัวแรกนะครับ ซิมี เจ็ดสองมักบอเจ็ดสองตัวเจาะงวดนี้ครับรัฐบาลสัญจรจังหวัดชัยนาทจะมีเจ็ดกับห้าเป็นแค่แนวทางซื่อๆเด้อผมบ่รู้คือกันว่าแต่ว่าไผมักก็ซื้อเพราะว่างวดที่แล้ว ถ้าไผเบิงผมบอกแล้วว่าผมฟันก็คือชาวบ้านชาวซ่องเขางวดที่แล้วผมให้เก้าศูนย์แม่นบ่ผมเสียดายสามตัวแหงตอนนี้นะผมว่าเลยว่า ว่าต้องไปคาดหวังสามตัวเพราะเขามักหลบ ไผแม่นใครแม่นนะเขามักหลบผมบอกเลยงวดที่แล้วคนดู งวดที่แล้วคนดู หนึ่งพันสามร้อย คนเก้ากับศูนย์ผมฟันศูนย์มาทั้งเก้าศูนย์เสียดายสามตัวเห็นบ่ให้เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์เจ็ด เห็นบ่ครับ อันนี้คือรอบที่แล้วเด้เพราะว่าตั้งแต่ผมบวงกับบวงสรวงแล้วผม ผมบวงสรวงปู่นะเออแล้วผมไปบวงสรวงพระเจ้าต่างนะเลขปังเหียง แล้วตอนนี้ดวงมันเปิดแล้วขายของก็ขายดีขอบคุณและขอบคุณคนที่มา ซี เอฟ สินค้าสินสินสินค้าไม่เอกนำ อ่างวดนี้รัฐบาลตัวแรกจะมีเจ็ดสองตัวที่สองที่น่ากลัวจะมีเจ็ดเก้าครับ ส่วนเลขห้านะครับถ้ามางวดนี้ เป็นเลขเป็นเลขมงคลเลยครับก็คือห้าเก้า แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือห้าหก ห้าหกนี่นะครับจะเป็นเลขเป็นเลข เป็นเลขรหัสโทรศัพท์ของจังหวัดชัยนาทถ้าผมจะไม่ผิดรหัสศูนย์ห้าหก เลขนี้น่ากลัวนะผมบอกเลย ระวังเสียออกสามโตเด้อศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าเก้า เพราะว่าเลขน่าจะออกในนี้แหละครับแต่ว่าห้าแปดนี่ผมบอกว่าเสียออกบ่ออกมันดังโพดเพราะเป็นอายุผู้ว่าส่วนเลข งวดนี้ถ้าอยากอัด อัดตัวนี้เลยครับผมทำคลิปไปแล้วใน TikTok ในแอปดำแล้วก็ ลง คลิปเลียวให้เบิ้งมือนี่ไปไล่ไปเฮ็ดนาปูก็คือเจ็ดสิบทำไมต้องเป็นเจ็ดสิบครับเพราะว่า ผมกลัวงวดนี้มันจะศูนย์มันจะยังอยู่ผมก็เลยจับเจ็ดสิบแล้วก็ศูนย์เจ็ดแล้วบังเอิญมันไปตรงกับเลข เลขอีหยังวะเลขรหัสไปรษณีย์ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเมื่อกี้มีพี่คนหนึ่งขึ้นมาแล้วรหัสไปรษณีย์ขอบคุณพี่เมื่อกี้ที่แม่ที่ขึ้นมาเมื่อกี้รหัสไปรษณีย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เพราะฉะนั้นให้ระวังเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดอันนี้แค่วิเคราะห์ซื่อๆเด้อเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นเลขนะถูกแล้วรหัสไปรษณีย์จะเป็นเลขหนึ่ง เจ็ด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ถูกแล้วครับแล้วห้าหกหกห้านี้จะเป็นเลขลำดับ ถ้าผมจำว่าผิดจื้อว่าผิดเป็นเลขลำดับหรือเป็นเลขอย่างยางๆเนี่ยละ อืมให้ระวังครับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ที่อยากให้อัดงวดนี้ก็คือห้าศูนย์แล้วก็ศูนย์ห้า ทำไมถึงให้อาจห้าศูนย์แล้วก็ศูนย์ห้าเพราะว่าห้าศูนย์ศูนย์ห้ามันอยู่ มันอยู่ สวัสดีแม่แม่ทุกคนพี่พี่ทุกคนนะครับอ่านไม่ใครไม่ทันขอโทษไป แล้วไอ้ศูนย์ห้านี่มันอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ครับ มันอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ของจังหวัดชัยนาทเป็นเบอร์ขึ้นต้นด้วยศูนย์ห้าหก แต่งวดนี้ห้ากับเจ็ดมันแรงมากตอนแรก ผมคิดว่าเก้าจะผมจะเอาเก้าแต่ ถ้าเก้ามาขอให้มันออกห้าเก้า เก้าห้าแล้วก็ เก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้า ไม่แน่นะครับออกวนอยู่อย่างนี้แหละไปสังเกตดูรัฐบาลนี่ออกเห็นไหมรัฐบาลปีนี้นะ จะออกเจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า งวดนี้มันจะมาไหมเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าแต่ผมว่าบ่ฮู้แล้วถามว่าเบิ้ลไหม ไม่น่าเบิ้ลครับหวยวันเสาร์แต่ถ้ามาก็น่าจะมาเจ็ดเจ็ดครับ บ่ฮู้คือกัน <laughs> บ่แม่นสิบห้าศูนย์ศูนย์ <laughs> อันนี้บ่ฮู้คือกันอ่ะส่วนอันนี้จะเป็นเลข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 ไปซื้อมื้อนี้เลยเด้อเพราะว่าน่าสิปิดย่านปิดอยู่จะเป็นเลขปู่นะครับหลังจากที่ลำบวงสรวงถวายปู่มื้อนั่นแล้วผมก็ไปจับปิงปองมื้อนั่น อืมเลขงามผมบอกเลยแล้วมันอยู่ในชุดแล้วผมดักมาบทแล้วงวดนี้ แล้วเลขฝันอย่าลืมด้วยนะครับห้าศูนย์หนึ่งเออห้าศูนย์หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเอาให้เบิ้งอีกรอบนึงฝันแม่นนะครับไปซื้อลอตเตอรี่ก็ได้เผื่อออกเลขท้ายเผื่อออกเลขหน้านะครับห้าศูนย์หนึ่ง ใครอยู่แล้วอันนี้อันนี้จะเป็นเลข ที่ว่า สัญจรว่าไปออกเลขนี้นะห้าหนึ่งศูนย์ ตามลาวตามนอยตามไทยนะตามห้าหนึ่งศูนย์เอาตัดเล่น เมื่อกี้แม่บอกว่าชนกับอาจารย์นอตตี้ถ้าแม่มั่นใจซื้อโลดเพราะว่าหวยสัญจรนะซื้อเบาๆบ่ฮู้ผมบ่ฮู้คือกันหรอว่ามันสองตัวใด ให้เป็นแนวทางซื่อๆครับเพราะว่ามันไม่มีไผฮู้ดอกว่ามันสองตัวใดแต่ว่าผมก็ให้เป็นแนวทางซื่อๆอ่ะแคปโลด งวดนี้รัฐบาลให้เด่นห้ากับเจ็ดฟันเจ็ดนะเจ็ดมาแรงมากนะครับเจาะให้จะมีเจ็ดสอง เจ็ดเก้า ห้าเก้า ห้าหก ให้ระวังเลขห้าสามด้วยนะครับห้าสามนี่ก็จะเป็นเลขอะไรสักอย่างนึงแหละรู้สึกนะครับจะเป็นเลขอะไรสักอย่างไม่รู้ผมผมจื้อไม่ได้แล้วสามตัวจะมีเจ็ดเก้าห้า ศูนย์ห้าเก้าเม็ดเดียวให้ห้าศูนย์เจ็ดผมมักแข่ง ห้าศูนย์เจ็ดนะครับห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์ ห้าศูนย์นี่เป็นเป็นตัวอัดอัดเจ็ดศูนย์กับห้าศูนย์ ห้าศูนย์อยู่นี่ครับแล้วก็ห้าเจ็ดอย่าลืมเล่นคู่เด่นห้าเจ็ดด้วย ห้าเจ็ดนี่ก็สวยงวดนี้แล้วก็ศูนย์เจ็ดจะเป็นตัวอัดงวดนี้อัด เจ็ดศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับแคปไว้ ส่วนอีกอันนึง อันนี้จะเป็นเลขปู่ครับ ผมแปลงมาให้แล้วผมผมเจาะมาให้แล้ว เลขปู่จะเป็นเจ็ดห้าหกก็ได้เจ็ดห้าเก้าก็ได้นะครับจะเป็นเจ็ดห้าหกก็ได้จะเป็นเจ็ดห้าเก้าก็ได้ เจ็ดห้าหกเจ็ดห้าเก้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดห้าหก เจ็ดเก้าห้าเจ็ดห้าหกตัดเล่นเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดหก เก้าห้าเก้าหกแล้วก็ห้าหกเอาแคปครับ แคปเด้อ แล้วไปซื้อเด้อฟ้าไปซื้อโตนี่นะมันเป็นเลขดังผมว่าเลยแล้วงวดนี้นะผมว่าเลขนี่แหละน่าสิออกโตใดโตหนึ่งแหละผมบ่ฮู้ว่าสิออกโตใด ปูปู่ต้องให้แน่นอนครับงวดนี้ถ้าไม่ปิงปองออกนะก็เลขในชุดถ้าไม่ชุดก็ไม่ก็ไม่สายด่วนผมบ่ฮู้ว่ามันสิมีผมจะมีผมสิมีสายด่วนบ้างงวดนี้ ผมขอเบิ้งก่อนเด้โอเคนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้ปังๆ